โอเค ผมจะมาเล่นด่าน ซอมบี้กันนะครับ นี่ผมเล่นไปแล้วนะครับ อาจจะถึงด่านที่สิบแล้วครับ โอ้กลับไปก่อนกลับไปก่อนแรก นี่นะครับ ตัวละครลูกน้องของผม พวกซอมบี้เริ่มมากันแล้ว ผมเล่นด่านที่สิบผมจะไปเล่นด่าน สุดท้ายครับ อาจจะดังไปหน่อย เบิด ตั้ม โอ้ซอมบี้มาเยอะเลยแก๊งไวแป้ง นี่ผมจะตีไล่ อันนี้ผมโหลดแบบ ผม ผมโหลดจาก Google นะครับ กลายเป็นอย่างนี้เอา เสกนี้ เอาอันนี้ ไปให้ลูกน้องสู้ อ้าว มาแล้วอัศวินใบ น่าจะแหลก เริ่มแหลกแล้วครับกลับก่อน คนเต็ม เอาไงดีวะ เราไว้แป้งตีกันนี้ก็แล้วกันคนวิ่งหัวหน้า แหลกแหลกแหลก เบิดมา อันนี้ผมเห็นเขาเล่นแล้วสามารถเสกได้เยอะ ผมก็เลยโหลดแบบ Google มา เอาชนะแล้วเหรอ ซื้ออะไรดี อันนี้แล้วกัน รู้ๆแล้วครับ ได้ยินเสียงกดไหมครับ อันนี้อัดอยู่ <coughs> เสียงผมอาจจะแอบไปหน่อยแหบเออถูกละ กดอันนี้ ไปกันต่อ อัปเกรดอันนี้แล้วกัน อันนี้ดีกว่า ไปต่อครับ โอ้โหสปาร์ตาคนเยอะ อันนี้ อืมทะเลมาที่เท้าแล้วหนูอันดับที่สิบเอ็ด ซอมบี้เริ่มมาแล้วครับ ว้าว ว้าวโอ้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  ตั้ม ผมจะอัดคลิปถึงสิบนาทีนะครับ จบแล้วตั้ม ตั้ม เห็นนะครับหัวหน้ามันเราก็เลยตีไปเลย อืม ตี นี่แน่ ดูดิปิ้นเลยครับปิ้นเลยครับเทียบเท้าดีเดี๋ยวมันก็ปิ้นนะ <coughs> ตุ้ม กระเด็นโคตรเยอะเลยตีไปต่ำ คลิปหน้าผมจะเล่นเกม Roblox นะครับ เล่นเกม Obby ตือเต้าไปมันกระเด็นเลย ต่ำ ต่ำ บอม ต่ำนี่กระเด็นเลย ไป โดโดนหัวแล้ว ตอนนี้ไว้แป้งเยอะมาก โอเคเช้าละ อัปเกรดต่อ โอ้แป๊บๆไม่ได้เล่นด่านนี้ นะครับที่ผมบอก อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้ชนะ เล่นต่อครับ ไม่มี มาเลย ซอมบี้บาคัง ต่อ ลุย เกือบหมดละอันนี้ไปไว้ที่อื่น ไปเลย อื้อหือ เปิดมาตีนะโอ้โห ตีป้อมมันซะ ตอนนี้ครับธนูเริ่มมาแล้วครับ อืมมาเรียกยักษ์เฉยนะครับ ตอนนี้แต่ มันบอกให้กลับกันครับแต่ผมจะสู้นะครับ อืม อืม โอ้โห เสร็จเละเลยโห จะตีเสร็จแล้วโอเคเสร็จแล้ว หานับแตก เอาเฮ้ยยักษ์ผมมานี่หว่า อืมกระเด็นเลยโห อะไรอ่ะ ธนูติดเต็มเลย เฮ้ยมาแล้วบอส ตอนนี้เนี่ยผม จะเรียกตัวนี้ออกมาครับ นี่ ไปถึงละ มาแล้วนะครับ อืม ตอนนี้ได้รับความสนใจนะครับซอมบี้ ตอนนี้บอสมาแล้วครับบอสตัวของผม อืมมาแล้ว สู้กันนะปังหนึ่ง อืม สู้กันแล้วครับ ตอนนี้ผมจะเป็นตัวธนู ผมจะ ผมจะไปช่วยพวกเขาสู้ โอ้ย ยิงธนู ยิงใส่ยักษ์ครับ กับบอส หัวมันอย่างเดียว ป่าผมมีบันไดบล็อกนะ โอเค ยิงต่อ อืม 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 ยิงต่อไปเลยครับ ตอนนี้ยักษ์ตัวผมตายละ คือตัวสุดท้ายที่ผมจะเปลี่ยน สีออกมา ตายหมด เกือบตายแล้วครับตัวยักษ์นี้ ตอนนี้นะครับยักษ์เผชิญหน้ากันนะครับ ปกป้องพี่ให้ได้ อ่า อืม อืม เอาสักที ตายพร้อมกันเลยครับ รีคุมด้วยกัน สปาร์ต้ามาแล้ว ฮ่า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  กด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  จัง เฮ้ยเราเหลือเราอยู่คนเดียว อืม โอเค ตอนนี้ผมจะยึดของแล้วยึดของนี้ อันนี้โจมตีเยอะเอาเป็นราชาเลย สำคัญ เอารู้เลย เพราะว่าต้องเอาชีวิตรอด เสกนี่ออกมา เฮ้ย ตัวอะไรวะนี่ หืม ยังไม่เคยเห็นในเอา นี่มาหนึ่งก่อนครับ มีนินจา ช่วยด้วย มาแล้ว ช่วยด้วย ตามฉันมาช่วยด้วยซอมบี้ ว้ายลุย ดูดิดูดวงอาทิตย์ขยับตามครับ มารอกัน อืมสู้นะครับ อืม ดับ ดับใหญ่เอาเรื่อง ซอมบี้ก็ไปต่อ มาแล้วมันมาแล้ว กดเล่นนะครับ เรียกว่าฟัชชาเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบ มาแล้วมาแล้ว ดีฟินเบอร์เก่าจะรัก กลับมาพัดผม ไปให้มันสู้กันก่อนครับ ไปเลย โอ้โห รถมาดักหน้าฐานทัพต่อ มาแล้วนี้ก่อน ให้จนกว่าซอมบี้ยักษ์จะตายครับ มาแล้วมาแล้วโอ้ยหนีหนีหนี รีบไปก่อนรีบไปก่อน โอ้ยยิ่งมาเรื่อยๆยิ่งรีบไปยิ่งมาเรื่อยๆครับ ไปช่วยทีมเร็ว อืม ปลาข้าม โอ้ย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  ขับมาครับด่วน นี่เลย ฉันจัดการให้ อืม ต้องห่วงหรอก ตัวเดียวเอง เย้ชนะแล้ว โอเค นี่คือวิธียึดแบบเร็วๆ แป๊บแป๊บ ใช่ใช่ เรื่องในชีวิต ไม่การ ใช่ เอาคน ถึงแม้ใจเปลืองผมก็อันนี้ครับ เอาอันนี้ รถสปาร์ตา สำคัญ <coughs> อาชา ต้องมี
For Inamorta. Stay behind me.
น่าจะขี้หึงเกินไป โอ้เมื่อกี้ผมร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้เออมันจะไม่ โอ้ไม่พูดนานเลยสปาร์ตา โอเค มันยังไม่มานะครับ นี่ดูดูสิ ซอมบี้ขนาดนี้ ว่าจะสู้เลยเหรอ นี่ราชาสปาร์ตาแล้วมัน อิสบาร์ตา ดึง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  ราชาเพิ่งมานะครับ ซอมบี้ดักหน้า นี่โอ้โหซะเยอะเลยอุ้ย กลับก่อน ให้ซอมบี้มันลุมฆ่าครับจะได้เหมือนอัศวิน มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวใหญ่ จัดการจัดการ ไอ้โอ้ยราชาราชาราชาใจเย็น ใจเย็นราชาใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเอ้ย ตอนนี้ซอมบี้ออกมาเยอะมากเลยครับ เอ้ย มีแต่ซอมบี้ บ้าคลั่ง เปิดลังบ้าคลั่ง มันลากไปแล้ว แต่ลากราชานะเว้ย โอเค ครับ งั้น งั้น ผมขอ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ มันนานละ